เที่ยวงานเกษตรมขกันค่ะทุกคน ดอกไม้งามงามค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งโป๊ยเซียน ทั้งกล้วยไม้ หลากสีสวยงามมากเลย หลากหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง สวยมากเลย งานเกษตรมขขอนแก่นค่ะ เบิ่งพี่น้องโป๊ยเซียนสมัยก่อนนี่ คนนิยมปลูกกันคักค่ะพี่น้อง หาอันลักของกันว่าซั้นสมัยก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้นไม้เยอะมาก ไม้ประดับ จัดสวนสวยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยอยากได้เด้มางามแท้น้อค่ะ อันนี้กุหลาบค่ะ สวยมากเลย หอมคับถีบอยู่ค่ะพี่น้องกุหลาบค่ะ อันมายืนงงอยู่ดงกุหลาบ <laughs> ดอกกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันเลยค่ะทุกคน หลานสาวก็มาย่างนำค่ะ หลานสาวคุณบัวก็เรียนอยู่ในมหาลัยขอนแก่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้ไปรับหลานสาวมา อ่า เดินชมงานเกษตรด้วย ยามมื้อแลงเพิ่นว่าเพิ่นมาหาของกินอยู่นี่ล่ะว่าซั้น <laughs> พาหลานสาวมาเดินชมตลาด หลานสาวพามาดอกบ่แม่นพาหลานสาวมาค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ชมบรรยากาศ อ่า ดอกไม้สวยงาม เดี๋ยวเราค่อยไปเดินชม อ่า ของกินกัน ตอนนี้ชมต้นไม้ไปก่อนค่ะ ป๊าด ดอกกุหลาบแหมฟ้าใส ดอกกุหลาบ
นี่ไหวไหวไหวส้มกาญจนาครับไหวกาญจนา ได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับมาสุดท้ายตรงนี้ครับผม อาเหมานะอาเหมาแล้วกัน เหมานะเหมานะ
โอ้ฟ้าใสทำไมสวยจัง
เนี่ยวันสุดท้ายเหมาไหม เอาไปเลยปะล่ะจะเอาไปเลยไหม ห้าร้อยเอาไปเลยไหม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าได้ครับผมให้อาไปฮะตัวน้ำดอกช่อมันเล็กครับ
ไม่งานอะไรนี้นะ เราดูแลดีเกินไป แต่อยู่น้ำเพื่อนน่ะสวยแต่ไปอยู่กับเรา สามวันแม่เคยลองแล้ว
น้ำนี่ทิ้งไว้สองวันค่อยรดน้ำสองวันเลยครับ
พี่อูด
ทิ้งไว้ทิ้งไว้สามวันแล้วค่อยรดนะครับ
พี่อูดช้างตัวเล็กต้นร้อยได้ไหม
รดน้ำเยอะมันเน่าครับ
แม่ก็เรากลัวมันไม่เราใส่เราใส่ใจมากเลยเช้าเย็น
ใช่ครับ ไม่ได้ขายได้แค่ห้าต้นร้อยราคาเซลล์แล้วขายอยู่สี่
เราคิดว่าเขาน่าจะได้คือเราใส่ใจเขาเกินไป
นี่คือต้นอะไร
อันนี้ก็เลี้ยงแดดลำไรครับกึ่งร่มกึ่งแดดครับอย่าโดนแดดจัดครับ อานี่ผมมัดเชือกไว้อาอาผมแกะนะผมมัดไว้ไม่
ค่ะค่ะไม่แกะค่ะ
ไม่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 โอเค
เฉยสะออนมันงามค่ะ
เออ เออ เอาคือดีแท้
ดอกไม้งามให้นะ
บัว พี่ลึก
อืม
เนาะ ไม่อยากได้แท้ ข้างล่างโอ้มันมัดชอบมันเป็นดอกมันตัวละบัวนี่
อืมเอ็นก็งามแท้
อยากได้แท้
เอาแม่ เอาไปให้
เดี๋ยวย่างอีกก่อน
มันต้องมีรถไพ่แบบเพิ่น
เออมันต้อง
รถแก่แบบเพิ่น
มึงมึงดูบัวมึงดูมึงดอกข้างล่างดอก มึงดู ดอกนี่มันงามแท้
ดอกเลยละ
ไอ้ไอ้ถ้ากิ่งมันมีกิ่งละสองร้อยสีแดงกับสี ม่วงนอกนั้นกิ่งละร้อย แม่ทีได้ตัวไหนตัวบ้าง แถมหนวดนี่สีอะไรครับ
มัน คนละอย่าง
มันยกก็มีหวานแต่สิบ
ตามันทำยื่นตาอยู่